มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหพี่น้องโอ้โหปลิวมาแล้วโอ้ชนคนเลยนู่นระวังนะครับใส่หมวกกันน็อกด้วย ครับผมพี่น้องสวัสดียามเย็นครับผม คลิปนี้เป็นช่วงเย็นนะครับอยู่ที่บ้าน นะศรีสมบูรณ์นะครับตำบลโคกขมิ้น อำเภอพลับพลาชัยบุรีรัมย์ที่เดิมครับแต่ว่า น้ำเริ่มขึ้นมาเยอะแล้วครับ ผมมาถ่ายช่วงเช้ารอบหนึ่ง น้ำเริ่มขึ้นมาเยอะแล้วแต่ว่า ช่วงนี้ปลากำลังกระโดดครับหนูครับมาถึงบอกปลาเริ่มกระโดดแล้ว ดูครับดูยาย <laughs> ยายกองปลาไว้เป็นชั้นๆเลยครับ นี่ นี่ครับรอลูก รอลูกค้าครับรอลูกค้าช่วงเย็น เลิกงเลิกงานมาซื้อปลากันพี่น้องโอ้ยดูครับ ปลาทั้งนั้นกำลังกระโดดนี่ ดูครับนู่ครับโอ้โอ้โอ้ <laughs> เป็นกระชังครับอันนี้ กระชังเลี้ยงปลา เลี้ยงปลาสดๆดูครับดูครับ
คนนี้เดินตามนะ
เออ
เอาแหเอา
ดูครับดูครับปลาระนงตรงแนงโอ้เต็มไปหมดเลยครับโอ้โอ้ โอ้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 ดูครับดูครับปลากระโดดโอ้ <laughs> โอ้ดูครับ โดดเยอะมากโดดเยอะมากดูดูดูโดดข้ามหัวไปเลยครับ โอ้เอา นี่พี่น้อง
จะกระหน่ำพัด
นี่ครับปลาสดสด เฮ้ เฮ้แม่มาไต่ได้สดสดเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เออเรากินแต่ของสดสด
ของสดๆทั้งนั้นเลย
อ่าบ้านนอกเรากินแต่ของสดครับ ดูครับโอ้
บ้านสีสมบูรณ์
พี่น้อง
ปลาเยอะแยะเลย
อ๋อช่วงนี้นะครับใครอยากกินปลาสดๆมาเด้อมาเด้อ
เจอกันอีกแล้ว
ครับผมโอ้สวัสดีครับเฮ้ยเอาพี่น้องดูครับ <laughs> โอ้โอ้
กำลังโดดพอดีเลย
โอ้เซลซะ พบกับกระชังเลี้ยงปลารุ่นใหม่ครับ
โอ้มันเลย
<laughs> เออเอาดูครับอู้
อันนี้เขาเอาเรือนี่
ดูครับมาแล้วมาแล้วโอ้ดูตัวใหญ่โอ้เดี๋ยวตัวใหญ่มาแล้วครับโอ้ <laughs> เชียร์ปลายิ่งกว่าเชียร์มวยอีก
จับพังได้เยอะสรยาตันพัง
เออ เออฮะ
สรยาตันพัง
โอ้นี่ครับมีจะใส่ถุงฝากผมอีกเอ้าพี่น้องรู้อย่างนี้มาทุกวันเลยนี่ <laughs> พี่ม้วนคนเดิม เอาเอาตัวเล็กดูครับเอากันดูครับทำกระบวยไปรอตัก เองโอ้ย ดูครับดูครับโอ้ดูน้องกระโดดแซวซ่า
เสร็จสะเลย
เอา ผมเชียร์อย่างอื่นไม่เป็นหรอกผมเชียร์เป็นแต่ปลาครับเชียร์แต่คนหาปลานี่แหละ ดูครับ อ่ากระชังนะครับกระชังปลา <laughs> เออ เรานี้สุดยอดครับดูครับ
แบบสรยาแต่โปรโมทสีสมบูรณ์หน่อย
ครับผมอ่านี่นี่ คนรู้จักทั่วประเทศแล้วบ้านศรีสมบูรณ์เนี่ย
ใครๆก็รู้จักหมด
ดูครับดูครับ อ้าวอ้าวพี่น้องอ้าวเมื่อเช้ามาดูเขาหวานแหยกยอกันฟากนู้น
แสดงจากเมื่อเช้าได้ถึงห้าสิบกิโลหรือยัง
มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหพี่น้องโอ้ปลิวมาแล้วโอ้ชนคนเลยนู่นระวังนะครับใส่หมวกกันน็อกด้วย ใส่หมวกกันน็อกด้วยครับ เดี๋ยวโดนปลาชนโอ้โหพี่น้องโอ้ โอ้ สงสัยฝนตกแป๊บหนึ่งเมื่อกี้
ลองลองลอง
ปลาก็ตื่นแล้วครับโอ้
เป็นความอัตราจบามูโจเน่มันเตรนี่ไอ้ไป
โอ้ โอ้ ดูครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว มาดูต่อ ไอ้ยายายาโอ้มันจวดติดขึ้นเนาะโอ้ มึงเกลอเลย <laughs> โอ้นี่ลอยสูงมากโอ้โอ้พี่น้อง โอ้ ดูครับ เขาฝึกกระโดดมาโอ้โห เชียร์อย่างเดียวโอ้โหนี่นี่
ปวดเราเลยเลย
มาโดดเข้ากล้องมาเลย <laughs> นี่ครับนั่งเชียร์ตรงนี้แหละ โอ้โห โอ้โหมา <laughs> เฉียดปลายจมูกนิดนึง เออเออ เอาพี่น้องเออดูปลากระโดดกันเนี้ยโอ้นู่นมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เอ๊ะ จอนที่นี่ตีตัวเอง
นี่
แต่เซลสะเซลสะเลยครับดูโอ้
เนี่ยเพียงชูรู้เอง
เป็นมันเบิกความในลานะจังมารุก
จะกระโดดกระโดดทางนี้จะโดดเยอะมากโอ้โหดูมาแล้วครับพี่น้องมาแล้วมาแล้วครับ
ตันกูรู้เยอะเนาะ
อะไร
มาแล้วครับโอ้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 
ตัน
คือตันนะ
โอ้ โอ้
มาเตี้ยจังเลย
โอ้ดู
ทำไมเบิกโลนะ
โอ
โอ้เป็นทีมเป็นกลาง
้ เอาเอามาแล้วครับมาดูดู
ที่ไหนจะมือกันนายจะมือแต่ก็คือ
ใส่มีตัวใหญ่มาแถวนี้ด้วยครับ โอ้โห เซลสะเลย โอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ยน้อง อ๋ออ๋อโอ้โหนู่นนู่น โอ้โหโอ้โอ้ยจับกลางอากาศเลยไหม มือไวพอไหม ฝึกสายตาหน่อยฝึกสายตาแล้วเอ่อมือครับสัมพันธ์กันไหมนี่ต่อหน้าต่อตาเลยโอ้
เราอยู่ในบ้านกี่ได้เหรอ
โอ้ โอ้
มองหน่อยจ้านะ
มาแล้วครับ มาแล้วโอ้ยใหญ่ใหญ่
เนี่ย
โอ้ตากลางอากาศเลย ไม่ธรรมดาครับ
แบบอยู่ในกี่แผล
โอ้โห โอ้ โอ้ดูครับแป๊บเดียวดู เต็มถุงแล้วโอ้ เอาเอา เออพี่น้องเออเออ เออดู โอ้ โอ้ โอ้ดูโดนเข้ากระติกโอ้ตัวนี้ใหญ่จริง โอ้โอ้โอ้มาแล้วครับมาแล้ว ตะกลางอากาศเลย
มาครับ
ตะกลางอากาศเลยไหม
มีแต่ปลาซิวทั้งนั้นเลย
โอ้โหดูครับดูครับโอ้โหมาแล้ว ช็อกตายน้อง คนไทยแต่ช็อกตายก่อนเห็นแล้วเนี่ย เฮ้ย เออเออ
โดนนั่นอยู่เลย
ดูมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้มาโอ้ดูดูดู โอ้ โอ้
นี่มันกระโดดจริงๆดีอย่าง
โอ้ดูโอ้บังโอ้สลับ เฉียดไปนิดนึงครับ เออ แซวสะมากแซวสะมาก ดูว่าแป๊บเดียวนู่นเข้าอันนั้นเต็มเลยเนี่ย โอ้นู่นตัวใหญ่มาแล้วเอ้ยยา
ปัสนายตัวมูหน่อย
มาอยู่บ้านตอบเลย
มันมีโอ้โห
โอ้มันเอาเท่าไม่อยู่สนามได้
โอ้โหโอ้มาแล้วครับมาแล้วครับน้องเออ
ให้เลือกตี
เอ้มันอยู่สนามได้เอาแต่ไป
เอาเข้าไป เอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไปนู่น
เรียนเลยจอย แน่นอน
เออโอ้โอ้มาแล้วมีแต่ซิวอ้าวเลยซิวอ้าวโอ้โหนู่นนู่น
สารวัตรให้เร็ว
โอ้ขอบคุณครับนี่ แต่ว่าเสียงดังดีเอาไปหนึ่งกิโล
กิโล มันมัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยสนุกสนานกันทุกปีครับสองสามปีแล้วครับ ช่วงที่ผมได้มาเจอตรงนี้โอ้ดูดู ซิวอ้าวเต็มเลยครับ
โอ้ยอยู่ที่อังแล้ว
โอ้โห เยอะมากเยอะมาก
ចុះនេះ
นู่
ចុះមកត្រេះទៀតទៅ
เออแต่ไปไหนฮะซูมเยอะแต่แต่ เออดูครับ ไม่มีที่ไหนเหมือนที่นี่ เพราะที่นี่คือเสระกราวบ้านเรา <laughs> คลื่นน้ำคลื่นน้ำ อ้าวพี่น้องเออเออเออเอาเอามาเอามา อ่าปลาไหนอยากออกกล้องมามา มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โห แต่ว่าซ้อมกระโดดมานานครับดูครับโดดข้าม <laughs> โอ้ตัวใหญ่โอ้ เออ ตั้งแต่เริ่มโลดไหมไง โอ้โห เริ่มกระโดดผมมาถึงนี่แหละพี่น้อง อ๋อ ดูครับอันนั้นซิวอ้าวนะครับ ซิวอ้าวซิวอ้าว โอ้โหยอมเลยครับยอมเลยครับกระโดดโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โอ้โอ้มาแล้วครับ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 มา โอ้เอออะไรยินแต่เสียงผมคนเดียวแล้วครับไม่มีใคร โอ้เยอะเกินเยอะเกิน โอ้ เอา วันนี้ดูแต่ปลากระโดดอย่างเดียวพอครับ ไม่ดูอะไรแล้ว ดูช็อตช่วงกระโดดโอ้ยเสียวสักมากพี่น้อง นี่ครับตักอย่างเดียวครับตักอย่างเดียวครับ ทางนี้ไม่กระโดดครับ ได้ยินแต่ดูผมเชียร์นี่แหละ โอ้มาอีกแล้ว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 โอ้ โอ้โอ้ ครับช่วงน้ำพุ่งช่วงน้ำพุ่งดันมันจะดันออกมาพร้อมน้ำเลยครับปุ๊บปุ๊บ โอ้โห โอ้โหโอ้โหมาอีกแล้วครับ โอ้ยเอา พี่น้องเพิ่งวันนี้แหละถูกจังหวะจริงๆครับ ส่วนมาก
ความโตปรับอยพลี
โอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้ย มันสุดยอดพี่น้อง ชอบมากตอนกระโดดเยอะๆเนี่ย ตักอย่างเดียวครับตักอย่างเดียวครับตอนนี้ อ๋ออ๋อ ดูครับเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีก โอ้โหทางนู้น โอ้ทางนู้นปลากำลังวิ่งโอ้ปลาจับฝูงกันทางนู้นครับนู้น อ๋อ รวมบรรยากาศรวมบรรยากาศครับแต่หลักๆเน้นปลากระโดดวันนี้ ตัวใหญ่ครับ โอ้ดูตรงกลางครับปลากระโดดกันเซลซะตรงกลาง เอาเอาพักสักครู่ก่อนพี่น้องเหนื่อยอู้ดูดูเป็นฝูงเลย ข้างล่างนู่นน่ะ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับดูครับโดนชนคนแล้วครับ <laughs> โอ้ เออเออนี่ครับเวลาถูกจังหวะเป็นอย่างนี้แหละครับเซลซะเซลซะ ดูครับ ดูครับโอ้โห เอาเอาพี่น้อง นี่ครับน้ำขึ้นเร็วมากครับน้ำขึ้นเร็วมาก โอ้มาแล้วครับโดนชนเลยดู โอ้ยนี่ซิวอ้าวนะครับซิวอ้าว นี่นี่เริ่มอีกแล้วครับเริ่มอีกแล้วครับโอ้ โอ้ โอ้ดูด้านล่าง มาแล้วครับพุ่งมาอย่างกับกระสวยอวกาศแล้วครับฟุดฟุดฟุดโอ้โอ้ นานนาน
เรียบ
ดูครับมาครับ
กบามูลตัวเลย
มาครับโน่โอ้โหโอ้โห
จรนายทองว่าบัตร
มาแล้วครับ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 โอ้โอ้
บัตรเส้นอะไรที่ทอง
โอ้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 เยอะมากเยอะมากโอ้โหพี่น้องโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ตื่นตาตื่นใจครับตื่นตาตื่นใจครับ โอ้ย ตักแทบไม่ทันน่ะ อ๋อ โอ้ดูคนวานแหทางนู้นพี่น้องสูงยุ่ม เต็มแหเลยครับ นู่นครับเต็มแหเลยครับโอ้โห ตกเย็นมาปลาเริ่มมาแล้วครับ ปลาเริ่มขึ้น
ส้มกี่เธออยาก
เออ
ทำส้มเดียว
อ๋อเจ้าไหมเออยสตรามาโด เอามาหนึ่งจวดหนึ่งจวด
หน้าลูกพี่เราอยู่ที่นี่หมู
ยี่จะพังมาละ
พักพักสักหน่อยพี่น้องพักสักหน่อยโอ้ยดูข้างนอก
เอ๊ะ
โดดเยอะมาก
ท่านท่าน
เนี่ยบรรยากาศยามเย็นครับมาหาปลากันนะครับช่วงเย็นแล้ว ปลาก็เริ่มมาคาดว่าคืนนี้โอ้โห คืนนี้คนหาปลาน่าจะรอบนี้เลยล่ะครับ โอ้โน่นโน่นทางนู้นอุ้มปลามาอีกแล้ว นู่นคนทางนู้น ติดเต็มแหเลยครับนู่นขาวจั๊วนู่น นู่นขาวจั๊วขาวจั๊วเลยนู่นนู่นโอ้
เข้าใจครับเอ๊ะยังพอจะต่อ ตรงยาง
นี่นี่นี่โอ้ยโอ้ย
คุณโมงเห็นดองยาตรงมาแต่
เอาเอาเอาพี่น้อง นี่ครับนานๆจะมาถูกจังหวะอย่างนี้ที เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูแหกันสักหน่อยครับดูแหทางนู้นกันสักหน่อยนึง โอ้โหดูครับดูครับดูมุมสูงหน่อยครับดูมุมสูงหน่อยครับโอ้โห แซวซะแซวซะเลยครับ คนโอ้ดู ตรงกลางโดดเยอะมาก
บังเรียกดูได้หนอ
<laughs> เนี่ยมาขอมาแบ่งกันไปกินครับ ดูครับดูครับโอ้ยกระโดด จับแทบไม่ทันครับ เออมังกร ดูครับดูครับ คาดว่าพรุ่งนี้ปลาใหญ่น่าจะมาครับ คืนนี้ โอ้โหดูครับเสื้อขาวดูโอ้โหกอดมาแบบ ดูครับโอ้โหปลา เดี๋ยวไปดูแกท่านหน่อยครับเต็มแหเลยดู อ่าไปดูแกครับเยอะมากเยอะมาก มามาครับโอ้ นี่ไงครับอุ้มมาแบบขาวจั๊วมาแล้ว โอ้โอ้
เอางานสิ่งนี้เดิน
สิเนี่ยสิเนี่ย โอ้โหพี่น้องดูครับ เออ
มือนุ่มมือตางนู่น
นะหูหูดู <laughs> ดูครับตั้งแต่เมื่อเช้ายังอยู่ดิ
เอ๊ะไม่กลับเลยนี่
ไม่ยอมกลับเลยนะ โอ้ โอ้กลับรอบหนึ่งแล้ว อ้าวดูครับ น้องนี่กำลังกำลังกำลังไล่ปลาดิอู้ปลาขึ้นมานี่เลยนี่นี่นี่ ดู โอ้ โอ้ โอ้มันมากมันมาก เมื่อเช้าน้ำยังไม่สูงขนาดนี้ครับ โอ้คืนนี้ก็หวานกันแซวสะแล้วเลย นี่ครับดูดูฝั่งตรงนี้ครับ โอ้นี่นี่เฮ้ยเอาเลยเปล่า เปล่า โอ้โอ้ โอ้เอา ลุ้นหน่อยพี่น้องลุ้นหน่อย โอ้เตราเตอ โอ้ยติดไม้เลยเสียดายพี่น้องติดไม้นี่ โอ้มายุบนี้เนาะเกลียวกระยุบนี้ คืนนี้ไม่ต้องพูดถึงครับปลาแซวสะเลยแหละ
จุบจงนะ
อ๋อ โอ้ไม่ทันเลย
เออคือได้น้อยแท้
<laughs>
จุบจงลูไม่จุบจง
โอ้ยพี่น้องอดใจไม่ไหวครับโอ้ย ถ่ายอย่างเดียวครับ นี่ ปากกาครับปากกามาแล้ว
อืมปากกามาแล้ว
โอ้ดูครับดูครับตรงนี้ยังกระโดดแซวสะกันอยู่เหมือนเดิมครับ น้ำขึ้นเร็วมากครับ โอ้ ถือกันมาระนองตองแนงมาแล้วครับ เอาเอาดีดีดี ถือกันมาระนองตองแนง
โอ้นี่
คนละ คนละสิบยี่สิบสามสิบก็ว่ากันไปเงี้ยถ่ายรูปด้วยเอา
เออถ่ายรูปด้วย
เออเอา
เจ๊ยลี่เนอะ
เอ็ดอ
มันมูเสกามันเนาะมูเสกาเลย
ี พี่น้องนี่แหละครับบรรยากาศบ้านเรามันมีความสุขกันอย่างนี้แหละ
ชั่วโมง มาไม่ถึงชั่วโมงเลย
มายังไม่ถึงชั่วโมงเลยโอ้โห ดูครับฝั่งนี้เต็มกระติก
แต่ยกวัดเจ้าไปหน่อยยก
<laughs> นี่กลับบ้านบ้างหรือยังครับเมื่อเช้านี้โอ้ยังเลย
ยังครับ ยังอยู่เลยครับ
ยังยังยังอยู่เลยครับ
ยังแต่คนปลาไปกี่รอบแล้ว
โอ้โหปลาไปหลายรอบแล้วแต่คนอยู่
ยังคนอยู่
โอ้
อู
พี่น้อง้
ไอ้เนี้ย
อันนี้
อีไอ้เนี้ย
อันนี้เลยี
อ ไปสามสี่รอบแล้ว
ปลาไปสามสี่รอบแต่คนยังอยู่
ยังคนยังอยู่ มันกำลังมันกำลังอันนี้กำลัง
โอ้ โอ้โอ้คืน
ติดลม
คืนนี้นี่ไม่ต้องพูดถึงเราคืนนี้นี่เสียสะเลยแหละ
เต็มตาเต็มนี่เลย
เออเอา
ปลากำลังมาเยอะเลย
ปลากำลังมาเยอะครับพี่น้อง
ไปกันทุกคน
ครับแกไปแล้วเดี๋ยวสักพักแกก็จะหอบกลับมาอีกครับ
มาอีกแล้ว
ดู
มาทางไงแน่หอดยอมเลยมาทางยายเดิมเตี้ยรวย
ดูครับ อยู่ในพลาวเต็มเลยโอ้ ปลาปลาพี่น้องนี่ปลานะครับปลา
ใช้กบเลย
สีสมบูรณ์โมเดล
อมอ๋อสีสมบูรณ์โมเดลครับ <laughs> แกบอกมาแล้วสีสมบูรณ์โมเดล เออ นี่ รอบเมื่อกี้โดนไม้ติดยอดไม้รอบนี้เอาจริงแล้ว เออ เดี๋ยวแกแบกมาอีกแล้วนู่นแกไปวานแล้วนู่น อ่ะ ขึ้นมาดูบรรยากาศโดยรวมครับรอไว้พี่น้อง แต่ว่ากลางคืนเนี่ย ปลาข้าวครับปลาข้าวมาเยอะ โดดเข้าตะข่ายด้วยวานแหด้วย นี่ครับยังกระโดดอยู่ครับยังกระโดดอยู่ นะครับ เดี๋ยวเตรียมแหรอไว้แล้วกลางคืนครับเดี๋ยวปลาใหญ่เข้ามากลางคืน โอ้ดูครับดูครับดูครับโอ้ยังแซวซ่าอยู่เลย <laughs> โอ้โอ้ อ้าวพี่น้อง เป็นบรรยากาศช่วงเย็นครับช่วงเย็นนู่นกลางอากาศเลย ดูครับ
พอแล้วไม่ได้พอแล้ว
<laughs> ปลาด้านล่างก็กระโดดกันเซลซักอยู่ครับ ตักปลาแทบไม่ทันครับ นู่นนู่นตรงกลางโอ้โห เออเออจับกลางอากาศเลย เยี่ยมเลยเยี่ยมอ่า เฮ้ยพี่น้องสะออนครับสะออน ดูครับดูครับดูครับโอ้ยพี่น้องโอ้ย เอา บรรยากาศยามเย็นครับนี่ดูครับแป๊บเดียวปลามาเทินรอ ปลามาเทินรอลูกค้าเต็มไปหมดเลยครับนี่ อ้าวยายคัดปลาครับยายคัดปลารอ โอ้ยพี่น้องดูดูดู แล้วไม่หยุดไม่หย่อนดูครับดูครับ โอ้ โอ้ เอา เซียนบงเซียนเบ็ดก็ทยอยกันมารอแล้วครับ อ๋อดูกระโดดอีกสักนิดนึงพี่น้อง ดูครับดูครับ ฮะ ยังโดดเหมือนเดิมเดี๋ยวรอติดตามบรรยากาศช่วงเช้าครับอาจจะมีอะไรดีๆกว่านี้อีก ช่วงเช้าตื่นมาดูเขาแต่เช้าครับพี่น้อง ช่วงเย็นครับไปแล้วครับไปแล้วครับผม